น้ำหมักชีวภาพเข้มข้นซุปเปอร์9ดาว ลุงเค สูตรย่อยฟางข้าวและบำบัดน้ำเสีย 1 ลิตรใช้ได้ 10 ไร่ คุณประโยชน์ ช่วยเร่งการย่อยสลายของฟางให้เร็วขึ้น ภายใน 7 วันสามารถที่จะทำเทือกหว่านข้าวได้ ช่วยให้ดินร่วนซึมปักดำได้ง่าย ลดปริมาณการเกิดแก๊สไข่เน่ามีเทนคาร์บอนไดออกไซด์และแอมโมเนีย ไม่เป็นอันตรายต่อต้นข้าวที่งอกใหม่ ทำให้ข้าวสามารถเติบโตได้เต็มที่ไม่เมาหัวสั่ง ช่วยกำจัดข้าวดีดและระมาณได้บางส่วนประมาณ 50% ขึ้นไป ช่วยลดเชื้อราในดิน ช่วยลดเลิกการเผาฟางในนาข้าวทำให้ได้ปุ๋ยไนโตรเจน รวมทั้งธาตุอาหารอื่นๆ ที่ต้นข้าวต้องการให้คงอยู่ในนา ลดการสร้างมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม ไม่มีสารพิษตกค้าง และปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน อัตราการใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ ลุงเค ชนิดย่อยสลายฟาง เตรียมน้ำ 200 ลิตรผสมกับอาหารของจุลินทรีย์ 1 ลิตรก่อนแล้ว เติมจุลินทรีย์ตามลงไปคนให้เข้ากันอีกครั้งพักไว้รอให้เกิดการบูมเชื้อจุลินทรีย์ให้มากขึ้นขั้นต่ำเวลาใช้ 12 ชั่วโมงขึ้นไปก่อนที่จะใช้งาน ชุด 1 ลิตรฉีดพ่นได้ 10 ไร่ ใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติที่ไม่มีคลอรีนหรือเทจุลินทรีย์ที่บูมเชื้อจุลินทรีย์แล้ว พร้อมผสมกับน้ำที่วิทน้ำเข้านา สิ่งสำคัญต้องให้ฟางข้าวจมน้ำด้วยหรือไถกลบ การเก็บรักษาเก็บในที่ร่มห่างจากความร้อน ควรผสมจุลินทรีย์กับน้ำตามสัดส่วนก่อนใส่เครื่องฉีดพ่นทุกครั้ง ติดต่อโภคทรัพย์เทรดดิ้งมือถือ 0626452962